กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญ5 บาทองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทปีพศนี้นะครับท่านดูสิครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างเลยนะครับเนี่ยเห็นชัดเจนเลยครับดำปีเลยครับท่าน ผมเห็นบางช่องครับเอาแต่เหรียญใหม่ๆสดๆสวยๆมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูแต่ที่ผมทำไมผมถึงเอาเฉพาะสีดำปีอย่างนี้มาให้พี่เพื่อนน้องๆดูครับท่าน เพราะว่าผมต้องการให้พี่ๆเพื่อนน้องๆนะ อยากรู้ว่าเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วมันจะเป็นลักษณะแบบใดไม่ใช่ว่าที่เอาใหม่ๆมานั้นมันจะอยู่ในระดับ UNC พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านนะจะไม่มีเลยแล้วครับท่าน สำหรับนักสะสมมือใหม่ครับหรือว่ามือสมัครเล่นหรือว่าท่านที่เข้ามาใหม่ครับท่านจะไม่มีเด็ดขาดเลยครับบางคนไม่มีด้วยซ้ำครับ แม้แต่ เหรียญ5 บาท พระเศียรเล็กปีพศนี้ครับท่านบางคนไม่มีเลยนะครับท่านแต่บางคนมีครับมีมากด้วย แต่ส่วนมากแล้วจะไม่มีหรอกครับในระดับ UNC ผมไม่ได้ต้องเอาแบบนี้มาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูก่อนที่จะไปทำการล้าง แล้วมันจะออกมาอีกแบบหนึ่งนั่นแหละครับที่นักสะสมเขาต้องการคือทำการล้างเรียบร้อยแล้วจะแพงหรือจะถูกมันอยู่ที่เขาจะประเมินมาให้เราอีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมครับสำหรับเหรียญ5 บาทปีพศนี้นะครับเก้าเหลี่ยมสวยงามกันนะครับเนี่ย เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็เช่นเคยครับภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปของพระองค์ท่านดูสิครับ สวยงามมากนะครับมีคมชัดแจ๋วมากครับรู้สึกว่าเหรียญนี้ จะสึกหรอไปมากนะครับสำหรับบรมรูปพระองค์ท่านครับแต่ก็เก็บสะสมได้ครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมันไม่มีที่หาแล้ว มาดูขอบเฟืองครับนี่ครับขอบเฟืองสมบูรณ์แบบครับสมบูรณ์แบบนะครับนี่โอเคครับมีรอยบุบรอยบี้นิดๆหน่อยขอบเฟืองนิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยสำหรับขอบเฟืองนี่ครับ โอเคมากนะครับสำหรับขอบเฟืองมาดูด้านหลังครับ ประเทศไทยพ.ศ. 2534ครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวราราม ส่วนด้านล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ แล้วมาดูสิครับเนี่ยกระเบื้องครับ นี่รอยกระเบื้องเห็นชัดเจนนะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับกระเบื้องครับอีกจุดนี้นะครับจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งครับ สำหรับ5จุดของเหรียญที่หายาก สำหรับ5จุด ที่เราจะเก็บเหรียญก็มีอยู่แค่นี้นะครับตัวหนังสือชัดเจน วัดเบญจมบพิตรชัดเจน ขอบเฟืองชัดเจนครับ บรมรูปขององค์ท่านชัดเจน แล้วจุด ที่5คือพศครับนี่ครับผลิตน้อยผลิตมากคืออยู่ตรงนี้ครับ ถ้าผลิตมากนี่ก็อยาก เก็บให้น้อย แต่ถ้าผลิตน้อยเก็บให้เยอะครับท่านเพราะมันไม่มีที่จะหาให้หาเก็บแล้วแต่ตอนนี้ยังไงก็ต้องเก็บให้หมดนะครับท่าน จะผลิตน้อยผลิตมากเพราะมันจะไม่มีที่จะให้หาเก็บแล้วนะครับ สำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2534 นี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย 68,520,380 เหรียญนะครับท่าน โอ้ยยังมี30 เหรียญอีกต่างหากเนาะ80 เหรียญนะครับ ข้อมูลเก่าเขาให้70 บาทต่อ1เหรียญนะครับสำหรับ UNC นะครับ70 บาทต่อ1เหรียญนะครับสำหรับ UNC นะครับเนี่ย แต่ตอนนี้เขาพุ่งมาถึง ข้อมูลใหม่เขาให้100 บาทต่อเหรียญนะครับนี่เหรียญนี้นะครับ แล้วถ้าผ่านกันใช้ล่ะครับเท่าไหร่รู้ไหม ตกอยู่ที่เหรียญละ30 บาทถึง40 บาทเท่านั้นเองนะครับท่าน สำหรับเหรียญนี้เท่าที่ผมดูนี่30 บาทได้ชัวร์เลยนะครับ